อยค่ะ
ถ้าตื่นมายามเช้าให้รู้สึกตัวอยู่หน้าเจ้าของให้อยู่กายเจ้าของ
อืม
ห้ามห้ามให้ไปรู้หม้องอื่น
อ๋อ
ให้ความรู้สึกให้รู้รู้สึก อันอันเบื้องต้นรู้
อืม
บัดนี้ ไอ้ พอตื่นนอนปุ๊บรู้สึกตัวรู้สึกอันหน้าเจ้าของไว้เลยอย่าให้มันออกนอกกายให้มันออกนอกหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้รู้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ส่งอยู่เข้าห้องน้ำห้องหยังก็สร้างแปรงฟันไงมันหูหูซื่อๆหูอยู่หน้าเจ้าของ
อืม
อืม จิตมันสิบ่ออกนอก
ค่ะ
มันสิบ่ออกนอก บ่ออกนอกจากบ่ออกนอกฐานแล้วก็บ่ออกนอกร่างกาย
ค่ะ
มันสิอั่น มันสิบ่มีอั่นปัญหา
อืม
ถ้าออกนอกกายออกนอกหน้ามันสิปัญหาเกิดคือการไปปรุงแต่งข้างนอก
อืม ความคิดจะเกิดทันที
ความคิดเกิดปรุงไป ทั่วทีป
ตื่นขึ้นมาแสดงว่าคุณยายบ่ต้องคิดว่าเดี๋ยวต้องแปรงฟันเดี๋ยวต้องฟ้าวไปเฮ็ดกับข้าวบ่คิดเลยว่า
บ่ ต้อง ให้หูซื่อๆหูซื่อๆเขามาหาเจ้าของ
อ๋อเอาเอารู้ซื่อๆ
อืม
ค่ะ
ดูซื่อๆเขามาหาเจ้าของไว้เลย
ค่ะ
เอาบ่ต้องบอกมันหรอกว่าไปแปรงฟันล้างหน้ามันหูเอง
อ๋อค่ะ
ตื่นขึ้นปุ๊บมันต้องเข้าห้องน้ำนะแต่ว่าหู
อืม มันก็เจ้าของไว้
หูยกเจ้าของไว้
ค่ะ
หูหูไว้เฮ็ดหยังก็หูจั่นล่ะ
ค่ะ
คือกินข้าวกินข้าวบ่ต้องบอกมันกินเอากินบ่ต้องบอกว่ามันหยุดดอกมันหยุดเองนี่นะ
อ๋อกายมันจะ
อ่า
ทำหน้าที่ของมันเอง
อ่ามันหยุดเองเขาก็หูหูซื่อๆไว้
อ๋อค่ะ รู้ไว้เรื่อย
หูหูซื่อๆเขาว่าหูซื่อๆบ่หูกับสิ่งไหน ให้หู หูเขามาซื่อๆหูเขามาหน้า เขามา อกก็ได้
ๆหน้าอกแต่บ่ได้เห็นหน้าอก
อืม
แต่ความรู้สึกอยู่
อืม
อยู่กับผู้ซื่อๆ
อืม
อ๋อค่ะ
นั่นล่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆ
แต่ท่านคุณยายบอกว่าสมมติว่า อ่ะอันนี้อ่ะ คุณยายกับมองมาแต่บ่ต้องให้มันถึงวัตถุนี่
อืม ค่ะ
ให้อยู่ระหว่างกลาง
ความว่างถ้าถ้าร่างกายร่างกายเฮาอยู่นี่ถ้าเฮามองไปนี่สิ่งของอยู่ซี่
ค่ะ อ่า
อย่าอย่าให้มันถึงสิ่งของแต่มันหูอยู่ความว่างอยู่นี่
อ๋ออยู่กลางๆความว่างอ่า
อืมอย่าให้มันถึงสิ่งของ
ให้ อย่าให้ถึงสิ่งของสิ่งของปุ๊บมัน มันมันถึงสิ่งของปุ๊บมันจะเกิดคิดแล้ว
แต่สิ่งของ สิ่งของมันสิเกิดความคิด
คือหยัง อ๋อค่ะวิธีการของคุณยาย
มันสิไปวิจารณ์
เออ
โอ้อันนี้สีขาวโอ้นี่ก็บอกน้ำ
อ๋อค่ะ มันนี่
อันนี้สีขาวนี่ก็บอกน้ำนู่นนั่นนี่มันเป็นสองเป็นสามไป
ค่ะ มันนี่เบิ่งออกมาเลย
นี่
เบิ่งออกมาอย่าให้มันถึง
อย่าให้มันถึงอันสิ่งที่มี
อ่า อ่ามันเลยกลายเป็นหมองว่างๆ
นี่นี่คืออันสิ่งที่มีต้องเบิ่งให้มัน
ค่ะ